เกิดอะไรขึ้นทำไมค่ายรถไฟฟ้าถึงลดราคากันเป็นว่าเล่น อยากลดสต็อกหรือเปล่า หรืออยากกระตุ้นยอดขาย หรือเตรียมตัวออกรุ่นใหม่กันแน่คำถามเหล่านี้ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้คำตอบ เอาเป็นว่าในคลิปนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ด้วยกระแสการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดโอกาสธุรกิจและอาชีพใหม่ๆ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มองหาสิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้เรามีคอร์สสร้างอาชีพในยุคของรถยนต์ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นคอร์สติดตั้งเครื่องชาร์จ คอร์สซ่อมแซมทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รวมกระทั่งคอร์สที่เกี่ยวกับพลังงานอย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยพบกับผมเบลอีกเช่นเคยนะครับกับข่าวรอบโลก EV Daily EV นะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวมียานยนต์และพลังงานสะอาดที่น่าสนใจทั่วโลกในที่เดียวต้องบอกว่าตอนนี้เรามาถึงโค้งสุดท้ายนะของมาตรการ EV 3.0 นะครับที่มีเงินสนับสนุน 150,000 บาทนะครับบวกกับภาษีที่ลดลงนะจาก 8% เหลือ 2 นะภาษีสรรพสามิตนะทำให้ส่วนลดของรถไฟฟ้าเนี่ยลดลงไป 200,000 กว่าบาทต่อคันหรือตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 20% ของราคาเต็มรถยนต์ไฟฟ้าที่มาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับจะเห็นว่านะคะไอ้เจ้าตัวมาตรการ EV อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงในช่วงปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่มีการต่อเวลายืดขยายออกไปนะเรียกว่าทดเวลาบาดเจ็บนะจนถึงสิ้นปีนะ31 ธันวาคมปี 2566 นี้นะมีการของงบพิเศษออกมาอีกพันล้านนะเพื่อนะตอบสนองนะครับความต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในปีนี้ให้ได้นะครับส่วนปีหน้านะครับมาตรการ EV นะจะเป็นมาตรการเงื่อนไขใหม่นะครับก็คือเป็น EV เวอร์ชัน 3.5 นะครับซึ่งต้องพูดถึงเงื่อนไข EV 3.5 แล้วนะเที่ยวกว่าเดิมเยอะนะครับเงินอุดหนุนจะลดลงนะครับจาก 150,000 เหลือ 100,000 นะครับแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะที่จะได้รับเงินอุดหนุนนะจะต้องมีรถที่มีแบตเตอรี่ขนาด 50 กิโลวัตต์อาวขึ้นไปรวมกระทั่งจะต้องผลิตคืนนะจาก 1 ถึง 1.5 เท่านะครับเป็น 2 ถึง 3 เท่านะครับก็จะเห็นว่านะมาตรการ EV ในเวอร์ชันปีหน้าเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่านี่ยังไม่เคาะออกมานะค่ายรถหลายคนก็กังวลนะครับทีนี้เรามาย้อนกลับไปดูนะครับสำหรับเฟสแรก EV 3.0 นะฮะต้องบอกว่าสร้างปรากฏการณ์นะครับทำให้มีรถยนต์ไฟฟ้าสะสมนะครับซึ่งคาดการณ์ตอนแรกหลายคนก็คาดการณ์ว่าปีนี้ถ้าเคาะมาตรการ EV ออกมาเนี่ยจะมียอดจดทะเบียนนะอย่างน้อยๆก็ 50,000 คันตอนนี้นะครับมียอดสะสมนะตั้งแต่มกราคมถึงกันยายนนะฮะอยู่ที่ 53,447 คันต้องบอกว่าโอ้โหเกินเป้าไปเยอะนะและคาดว่านะจะจบภายในสิ้นปีนะมีค่ายเข้ามาใหม่ไม่ว่าจะเป็นฉางอันหรือ GAC Aion นะครับคาดว่าจะแตะนะประมาณ 70,000 คันต่อปีนะครับแน่นอนนะปีนี้ 70,000 คันน่าจะแตะได้แน่นอนทีนี้นะครับมาถึงตรงนี้หลายคนก็คงมีคำถามว่าเอ้าเฮ้ยนะฮะทำไมเนี่ยล่าสุดเราเห็นค่ายรถเนี่ยมาประกาศลดราคามีโปรโมชั่นมาลดราคาส่วนลด100,000ไม่ว่าจะเป็น MG ไม่ว่าจะเป็น NETA ทำไมเขาทำอย่างนั้นเขาอยากลดสต็อกหรือเปล่านะหรือมาตรการ E มันไม่เพียงพอมันไม่เร้าใจพอเลยจะต้องมันลดเพิ่มหรือเตรียมออกรุ่นใหม่กันแน่เดี๋ยวเราจะมาเจาะดูว่าแต่ละค่ายทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เรามาเริ่มกันที่ค่าย MG นะหรือ Morris Garage นะครับต้องบอกว่า MG เป็นค่ายแรกนะที่บุกเบิกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะครับกับเจ้าตัว MG ZS EV หากใครจำได้คันสีฟ้าๆนะที่เป็น SUV นะครับซึ่งทาง MG นะก็ได้มีการประกาศลดราคาออกมา 2 รุ่นด้วยกัน รุ่นแรกก็คือเจ้าตัว MG4 นะครับต้องบอกว่าเป็นรถเก๋ง5 ประตูสไตล์แฮชแบ็กนะฮะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับซึ่งตัวนี้ประกาศลดราคา 100,000 บาททุกรุ่นนะครับนะฮะหลายคนก็บอกโหอยากจะไปซื้อ BYD Dolphin นะครับแต่ MG มันแพงกว่า MG4 แพงกว่าก็เลยมองว่าเฮ้ยพอประกาศลดราคาทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับซึ่งเจ้าตัว MG4 นะหากมองราคาเต็มนะก่อนได้รับเงินสนับสนุนเนี่ยนะครับราคาเต็มมานะจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,50,000 บาทนะครับถ้าเป็นตัวท็อปจะอยู่ที่ 1,160,000 บาทอันนี้คือราคาโดยประมาณก่อนรับส่วนลดมาตรการอุดหนุนของรัฐบาลนะครับซึ่งมาตรการ EV เนี่ยจะให้เงินสนับสนุนส่วนลดไปตกประมาณ 200,000 กว่าบาทต่อคันตั้งแต่ 201,000 จนถึง 240,000 นะครับซึ่งทำให้ราคานะอย่างที่เราเห็นนะก็คือราคาเดิมเริ่มต้นเนี่ย869นะครับ869,000 ส่วนตัวท็อปจะอยู่ 969,000 นะครับพอประกาศลดไปอีก100,000นะก็ทำให้โอ้โหราคาเนี่ยมาชนกับ BYD Dolphin เลยก็ว่าได้นะครับถามว่าทำไมเขาถึงประกาศลดราคา100,000นะครับต้องบอกว่าเวลาเขานำเข้ามาเนี่ยอย่างเจ้าตัว MG4 เนี่ยเขาก็จะเข้ามาเป็นล็อตนะฮะแล้วก็มาจอดอยู่ที่ yard นะหรือท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็คือในโซนที่เป็น free zone ปลอดภาษีนะครับเพื่อจะทำเรื่องนะครับในการยื่นนะของมาตรการ EV นะก็คือยื่นขอส่วนลดทางภาษีนี่เองนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเขาไม่ขายไม่หมดในปีนี้นะครับนั่นหมายความว่าปีหน้าเงื่อนไขเปลี่ยนนะครับส่วนลดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนนะที่บอกว่าถ้าเป็น EV 3.5 เนี่ยจาก 150,000 จะเหลือ 100,000นะครับพูดง่ายๆนะจากส่วนลดเนี่ย200,000 กว่าบาทต่อคันจะเหลือแค่ประมาณ 150,000 ถึง 170,000 ต่อคันเท่านั้นเงินหายนะครับพูดง่ายๆเนี่ยราคารถจะแพงขึ้นประมาณ 6-7 หมื่นบาทต่อคันนะครับซึ่งอันนี้ MG ก็เลยมองว่าเอามาลด100,000ดีกว่านะครับไอ้ส่วนต่าง 2-3 หมื่นเนี่ยเอามาเป็นค่าการตลาดดีกว่านะครับซึ่งก็ทำว่ามันได้ผลนะจะได้ขายให้หมดในปีนี้นะพอลดมา100,000นะครับซึ่งไอ้ MG4 ที่ผมไปได้ข้อมูลมาเนี่ยเขาไม่ได้ตัดสเปคออกนะครับเขาแค่ลดเรื่องของประกันนะครับประกันที่จากตอนแรกแถมเป็น3ปีเหลือแค่1ปี wall charge นะฮะจากของเดิมแถมเป็นไม่แถมนะครับก็คือแลกกับส่วนที่ลด100,000นะครับสำหรับเจ้าตัว MG4 นะฮะส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะก็คือเจ้าตัว New ZS EV นะครับที่ทำออกมาหน้าใหม่นะเป็น SUV crossover นะครับเปิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะแต่ต้องบอกว่าตัวนี้เปิดช้าไปนิดนึงนะฮะแหมหลายคนก็รอรถนะปรากฏว่า BYD มาทีหลังก็โกยยอดไปนะครับน่าเสียดายเหมือนกันซึ่งรุ่นนี้ก็ประกาศลดราคาออกมานะครับก็คือทุกรุ่นนะประกาศลดไป 94,000 บาทนะครับซึ่งหากดูราคาเต็มนะราคาก่อนได้รับส่วนลดมาตรการเนี่ยจะอยู่ที่1.2 ล้านนะครับส่วนเงินสนับสนุนลดไปก็คืออยู่ที่ 246,000 บาทต่อคันนะครับพอถ้าเป็นเวอร์ชั่นมาตรการ EV 3.5 แล้วเนี่ยส่วนลดนะจาก 240,000 จะเหลือประมาณ 180,000 190,000 เท่านั้นนะครับก็จะเห็นว่าราคาจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆนะครับจากส่วนลดนะ 20% ของราคาเต็มรถเนี่ยจาก 20% จะเหลือเพียงแค่ 15% เท่านั้นนะครับดังนั้นนะอันนี้คือนะครับเงื่อนเขาเรียกว่าโปรโมชั่นนะครับแล้วก็เป็นกลยุทธ์ในการนะครับที่จะระบายรถออกนะเพื่อจะให้ทันมาตรการ EV 3.0 ที่จะหมดภายในสิ้นปีนี้ เรามาดูอีกค่ายหนึ่งนะที่บอกว่าประกาศลดราคามาไล่ๆกับ MG เลยนะครับ ถ้าพูดถึง City Car หรือ Eco Car ต้องค่ายนี้นะครับกับเจ้าตัว NETA V นี่เองนะครับ ซึ่งทาง NETA นะครับได้มีประกาศลดราคาลดลงมานะครับจาก 549,000 เหลือ 499,000 คือพูดง่ายๆลดราคาไปคันละ 50,000 บาทนะครับ โดยที่ราคาเต็มนะของเจ้าตัว NETA V นะครับอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะพอได้รับเงินสนับสนุน 150,000 บวกภาษีสรรพสามิตลดไปอีก 6% นะก็เหลือประมาณ 549,000 นะครับซึ่งสำหรับเคส NETA เนี่ยจะต่างกับ MG สักนิดหนึ่งนะครับ คือต้องบอกว่าของเดิมเนี่ยมาตรการ EV 3.0 นะก็คือให้เงินสนับสนุน 150,000 ใช่ไหมสำหรับรถที่นะครับแบตเตอรี่เกิน 30 กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับราคาไม่เกิน 2 ล้านเนี่ยอันนี้ก็คือได้เงินสนับสนุน 150,000 นะครับแล้วก็ลดภาษีสรรพสามิตลง 6% แต่พอเป็น EV 3.5 นะครับค่าย NETA เนี่ยต้องบอกว่าโอ้แบตเตอรี่เขาแค่ 40 กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับมันไม่ผ่านเงื่อนไขนะก็คือถ้าจะได้ลด100,000ต้องเป็นแบตเตอรี่ขนาด 50 กิโลวัตต์อาวขึ้นไปนะครับแต่ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยจะเหลือครึ่งหนึ่งนะครับก็คือจาก100,000เหลือแค่ 50,000 บาทเท่านั้น นั่นหมายความว่าส่วนลดนะที่เราจะได้ประมาณร่วม 200,000 บาทต่อคันเนี่ยจะเหลือแค่ประมาณ 80,000 บาทนะครับต้องบอกว่าโหหายไปค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นนะผมมองว่าอย่างที่ NETA ประกาศลดราคา 50,000 บาทนะครับจนถึง 31 ตุลาคมนี้นะน่าจะต้องมีการยืดขยายออกไปนะเพื่อระบายรถออกมาให้หมดนะเพราะว่า NETA เองเนี่ยช่วงหลังๆก็ top form นะทำรถออกมานำรถเข้ามาหลายพันคันนะแล้วก็ระบายออกมาได้เยอะนะครับถ้าจะเอาให้หมดล็อตภายในปีนี้จริงๆเนี่ย31 ตุลาเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ทันอาจจะต้องมีการขยายเวลาเพิ่มขึ้นนะครับและนี่คือเงื่อนไขนะทำไม NETA ถึงจะต้องรีบประกาศลดราคามา ทีนี้มาดูค่ายน้องใหม่นะครับซึ่งประกาศลดราคาสดสดร้อนๆเลยนะครับกับค่าย GAC Aion นะครับกับเจ้าตัวรุ่น Aion Y Plus นี่เองนะครับซึ่งมีการเปิดราคามานะครับหลังที่ใครจำได้นะเปิดมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบคุณเปิดมาอย่างนี้นะไม่อ่านไลน์กลุ่มเพื่อนเลยนะเพราะมีการคาดหวังว่าเปิดราคามามันไม่ควรนะจะอยู่ควรจะอยู่ประมาณ 8-9 แสนนะครับพอเปิดมาล้านกว่านะตลาดเลยนิ่งครับมียอดจดทะเบียนสะสมนะครับมีแค่ 31 คันเท่านั้นเองนะครับพอล่าสุดนะเขาเห็นกระแสตอบรับไม่ค่อยดีก็มีการประกาศลดราคาไป 100,000 บาทนะสำหรับเจ้าตัว Aion Y Plus รุ่น Elite Battery นะหรือตัวเริ่มต้นนะครับจาก 1,69,900 บาทนะครับเหลือ 969,900 นะครับซึ่งถ้าเป็นตัวรุ่น Ultra เนี่ยยังไม่ได้มีประกาศลดราคานะลดเฉพาะตัวรุ่นเริ่มต้นก่อนนะครับโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าพูดถึงเจ้าตัว GAC Aion นะฮะยังไม่ได้เซ็นเข้าร่วมมาตรการ EV 3.5 นะครับ EV 3.5 เนี่ยก็คือพูดง่ายๆถ้าใครที่เป็นค่ายรถน้องใหม่ที่เข้ามาในปีนี้นะครับจะเข้าร่วมมาตรการ EV ที่เป็นเวอร์ชัน 3.5 นะก็คือเงินสนับสนุน 100,000 บาทนะครับส่วนลดภาษีอีก 6% และก็ผลิตคืนนะครับ 2-3 เข้านะครับตั้งแต่ปี 69 ถึงปี 70 เป็นต้นไปนะครับก็จะเห็นว่ามาตรการ EV จะเคี่ยวขึ้นนะครับดังนั้นนะ GAC Aion เนี่ยระหว่างที่รอเซ็นมาตรการ EV นะเซ็นเข้าร่วมนะครับจะต้องยอมแบกรับภาระไอ้ส่วนต่างนะส่วนที่เขาประกาศลดราคาไปก่อนนะเพราะเขาจะอยากจะทำตลาดขายในปีนี้นะครับโดยรถแรกนะเขานำเข้ามาทั้งหมด 800 คันนะครับถ้าประกาศลดราคาออกมาแล้วเนี่ยเขาคาดว่ายอดขาย 800 คันน่าจะทำได้ภายในปีนี้แน่นอน ก็สรุปนะครับเกิดอะไรขึ้นทำไมค่ายรถไฟฟ้าถึงลดราคากันเป็นว่าเล่นนะครับค่ายนู้นค่ายนี้ลดราคากันกระหน่ำเลยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้เราสามารถสรุปออกมาได้ 3 ประเด็นดังนี้นะครับอันแรกเลยนะฮะก็คือเป็นการเคลียร์สต็อกรถนะที่จะขายตามเงื่อนไข EV 3.0 นะครับในปีนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับของปีนี้จะเป็น EV 3.0 ซึ่งเริ่มมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ2565 จนมาถึงปี 2566 แล้วก็ต่อระยะมาจนถึงสิ้นปีนี้นะครับซึ่งก็คือจะมีเงินสนับสนุน 150,000นะครับลดภาษีลงไปอีก 6% ก็เบ็ดเสร็จประมาณ 200,000 กว่าบาทต่อคันนะแบตเตอรี่เกิน 30 กิโลวัตต์อาวขึ้นไปราคาไม่เกิน 2 ล้านนะครับซึ่งเงื่อนไขนี้นะครับจะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 ธันวาคมปี 2566 นี้นะครับถ้าปีหน้าเป็นมาตรการเวอร์ชั่นใหม่นะครับเหตุผลที่2นะครับก็คือพอถ้าเป็นนโยบาย EV อันใหม่แล้วนะครับก็คือ 3.5 แล้วเนี่ยเงื่อนไขมันโคนละแบบนะถ้าคุณเอาสต็อกเก่ามาที่เป็นเงื่อนไขเดิมมาขายกับเงื่อนไขใหม่จะเห็นว่าเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับเพราะถ้าเป็นมาตรการ EV 3.5 นะเงินสนับสนุนจะเหลือแค่ 100,000 บาทแถมแบตเตอรี่เนี่ยจะมีการเพิ่มขนาดมากขึ้นนะถ้าคุณจะได้รับเงินอุดหนุนก็คือจาก 30 เป็น 50 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งอันนี้นะบางค่ายก็จะเสียเปรียบก็เลยต้องรีบเคลียร์ให้หมดเสียก่อนแถมการผลิตคืนนะฮะในปีหน้าถ้านำเข้าเข้ามาเนี่ยนะครับจะต้องผลิตคืนเนี่ยจากเดิม 1 ถึง 1.5 เท่าเป็น 2 ถึง 3 เท่าแทนนะครับส่วนสุดท้ายนะเหตุผลข้อที่3นะครับอันนี้เราพูดในมุมของผู้ผลิตนะฮะเวลาค่ายรถเนี่ยจะดิวเอารถเข้ามานะครับเราก็จะเห็นว่าวันนี้รถไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นการนำเข้ามาทั้งคันแบบ CBU นะครับซึ่งก็คือนำเข้าจากบริษัทแม่ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ที่ประเทศจีนนะฮะการนำเข้ามาทั้งคันนะครับเวลานำเข้ามาเนี่ยจะต้องนำเข้ามาเป็นล็อตนะฮะก็คือจะต้องมีโควต้าว่าล็อตนี้จะเอาเข้ามากี่พันคันกี่หมื่นคันนะครับต้องบอกว่าเราเป็นประเทศหนึ่งเป็นลูกค้ากลุ่มหนึ่งนะครับที่ซื้อรถที่เป็นพวงมาลัยขวานะครับฉะนั้นเราก็จะต้องมี volume ในการไปต่อรองกับบริษัทแม่เพราะว่าเขาผลิตส่งออกไปทั่วโลกนะไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวดังนั้นนะครับเวลาได้โควต้ามาเนี่ยก็จะต้องขายให้หมดนะบางทีได้เข้ามา 6,000 คันแต่ขายไม่หมดนะจะหมดมาตรการ EV สิ้นปีนี้นะเขาก็จะต้องมาวางโปรโมชั่นนะเพื่อจะโละออกไปให้ได้ตามมาตรการตามเงื่อนไขของเงินปีนี้นะครับซึ่งอันนี้แหละฮะคือเหตุผลทั้งหมดที่เขาทำลดราคากันอยู่นะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับว่าเอ้ยวันนี้นะฮะมาตรการ EV จะสิ้นสุดลงแล้วการที่ค่ายรถมาลดราคาอย่างนี้อีกน่าสนใจไหมนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้ถ้ามีเรื่องราวอัปเดตอะไรนะฮะที่น่าสนใจนะจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ